พี่อิน อีก5 ปีเราเลิกกันนะ
จะเลิกก็เลิกเลยดิจะรอทำไมตั้ง5 ปีอะ
ก็เพราะอีก5 ปี ลูกของเราก็จะเข้าเรียนอนุบาลพอดี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีวันที่เราหย่ากัน
เดี๋ยวก่อนวิว วิวแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าต้องการแบบเนี้ย จะไม่เสียใจทีหลังแน่นะ
เสียใจเหรอ พี่รู้อะไรไหม ว่าหนูรอวันนี้ รอมาตั้ง5 ปี เอ้า พี่อิน พี่ช่วยผูกเชือกรองเท้าให้หนูหน่อยสิ
หนีไม่เอามันสกปรกเดี๋ยวมันก็ติดเสื้อพี่หมดหรอกนี่เดี๋ยวพี่ต้องไปกินเหล้ากับเพื่อนข้างนอกนะ แล้วก็วันนี้ไม่ต้องรอพี่กลับดึก บ๊ายบาย
ใกล้จะถึงวันกำหนดคลอดแล้วนะคะ เรียกสามีคุณมาด้วยนะคะ พอดีว่าหมอมีอะไรจะแจ้งให้ทราบอะค่ะ
คุณหมอมีอะไรก็แจ้งกับดิฉันได้เลยนะคะ
นี่แสดงว่าวันคลอดสามีคุณจะไม่มาด้วยเหรอคะ
พี่อิน ใกล้คลอดแล้วว่าหนูขอเงินเพิ่มหน่อยได้ไหม หนูจะไปซื้อของจำเป็นให้ลูกอะ
อะไรวะเดี๋ยวนี้พี่เพิ่งให้ไปเองไม่ใช่เหรอนี่เห็นพี่เป็นไรเป็นตู้ ATM มั้งไง ประหยัดอะเป็นป่ะอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องซื้อเว้ย เสียลมว่ะ
ตอนที่ฉันตัดสินใจแต่งงานกับพี่ยีน ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องเงินเลย แต่ตอนเนี้ย ฉันรู้แล้วว่าเรื่องเงินมันสำคัญมากแค่ไหน พี่ยิน
หืม
หนูไปรอคลอดที่โรงพยาบาลแล้วนะ
อ่ะมีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่เป็นไร หนูไหว
โอ้โหเดี๋ยวนี้เก่งแล้วนี่ดูแลตัวเองได้แล้วอ่ะไม่งอแงเมื่อก่อนเลย โชคดีนะ เข้าดิ ส่งมาส่งมาส่งมา
ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ไม่ลองนะ หลังจากที่คลอดลูก ฉันก็ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย ตกดึกก็หาความรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง หวังเพื่อที่จะสร้างชีวิตให้กับลูก
พวกมึง เมียกูตามว่ะ น่าเบื่อชิบหายเลย
โหมอสมึงนี่ให้เมียครูหมออ่อนว่ะมึงดูยินนี่ชิลตลอด
ไอ้ยีนกูโคตรอิจฉามึงเลยอะว่างๆมึงสอนวิชากูบ้างดิ <laughs> จู ลิ้นให้หน่อยดิจะกลับแล้ว
ได้ไม่เมาไม่ต้องกลับนะ
เสียดายว่ะกูอยากอยู่พวกมึงนานๆอ่ะ กูเลิกกับเมียดีไหม
ค่ะคุณสมศรี ฉันขอฝากลูกไว้ที่บ้านครูแป๊บหนึ่งได้ไหมคะพอดีเรื่องการสายค่ะ แต่ฉันกำลังรีบไปแล้วขอบคุณค่ะ พี่คะ MRT ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะผู้จัดการ อ๋อเรื่องเอก ชีวิตของฉันตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องมีพี่ยีนก็ได้ แล้วพี่รู้อะไรไหม ว่าแต่ก่อนหนูโคตรอยากได้ความรักความห่วงใยความใส่ใจจากพี่มากเลยอะ แต่ตอนนี้ ความรู้สึกพวกนั้นไม่มีผลอะไรกับหนูอีกแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหนูไม่ต้องการ และฉะนั้นเนี่ย หนูจะมีพี่อีกไปเพื่ออะไรอะ ขอบคุณนะเพราะพี่เลยที่ทำให้หนูแข็งแกร่งขึ้น